จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สิพามาอันนั้นเด้อพี่น้องนี่ มาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวพี่น้อง บ่แม่นหญ้าดอกผือ หญ้าก็บ่มีปีนี้ อึดพี่น้อง เบิ่งคันแทดูปีนี้ คันแทบ่มีหญ้าจ้า นาทาม นาปังเด้อพี่น้อง บ่มีหญ้า ตัดเอาฮอดผือพี่น้อง ไฮ่ผือได้นี่พี่น้อง นาบ่ได้เฮ็ดเนาะจ้า นี่เพิ่นบ่ รถติด มันหล่ม ก็เลยบ่เฮ็ดนาจ้า บาดนี้ผือก็เกิดก็ตัดไปให้งัวแล้วล่ะพี่น้อง ซี่แล้ว มีแต่ผือ น้ำก็หลายพี่น้อง ลมก็ลม เฮ็ดจั่งซี่แล้วล่ะ เอานี่หอบ เอาหอบขึ้นมา ใส่ดางแบก แบกไปให้งัวจ้ะพี่น้อง อึดหญ้าเนาะจ้ะ เลี้ยงไปซ้ำมุมแล้งพี่น้อง จักหน่อยฝนมาก็คงจะมีหญ้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพี่น้องก็คือสิมีหญ้าคือกันนี่บ่จ้า แล้งคือกัน บ้านเฮามันแห้งมันแล้งเนาะจ้ะพี่น้อง หญ้าปลูกก็มีอยู่ดอกจ้า หญ้าปลูกก็มีแหน่อยู่ แต่ว่าอั่นเฮาไว้ให้งัวออกลูก เทื่อเพิ่นได้อั่นมีแฮงจักหน่อย เอาอันซุมตัดหั่นคือบ่เอาเนาะนั่น นั่นละจ้ะ งัวก็บ่มีหญ้ากิน เล็มกินแต่ปลายเนาะจ้ะ ปล่อยไปเลี้ยงก็ได้ เทิงฮ้อน งัวก็แล่นเข้าแต่ฮ่มพี่น้อง บ่แล่นเข้าฮ่มจั่งใด มันฮ้อน มันแดด งัวน้อยก็บ่ทน เอาผือไปนำพี่น้อง มื้อละสองแบก ผือก็ได้ หญ้าก็ได้มื้อละแบกสองแบก ตื่มกันพอให้เพิ่นได้กินเนาะจ้ะ เบิ่งใส่เบิ่งข้าวนาปังปีนี้เด้อพี่น้อง ว่างามบ่ ข้าวงาม ข้าวนาไผก็งามเด้จ้ะพี่น้อง ปีนี้ข้าวงามหมด เป็นนำปี คู่ปีหญ้าหลายหลาย นำไฮ่นาจั่งซี้หญ้าเกิดบักหลาย ปีนี้บ่มีเด้พี่น้อง หญ้าก็บ่ค่อยมี ข้าวก็งามตัวปีนี้ ข้าวนาไผก็งามปีนี้ เป็นตาได้อยากได้กิน คู่ปีนี้ ว้าย เบิ่งเอาบ่ได้เด้นี่พี่น้อง มีแต่หญ้า หญ้าข้าวนก เต็มอยู่ ปีนี้ตัวไคแน่นี่ จ้า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนานำกันเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเขียวๆ อุดมสมบูรณ์ แต่ข้าวล่ะพี่น้อง งามแต่ข้าว หญ้าบ่ค่อยมี หญ้าน่ะบ่ค่อยมีพี่น้อง งัวก็เลยบ่ได้กิน คือคู่ปีหญ้าเต็มนำคันแทน่ะพี่น้อง มาตัดแป๊บเดียว ปีนี้หญ้าบ่มี เฮาก็บ่ได้ปลูกไว้หลายซ้ำเด้ ว่าคิดว่าหญ้ามันบ่อึดเนาะ เอาไว้ปลูกแหน่สามไฮ่นาน้อยๆ วางสามสี่ห้าฮ่องนี่ล่ะ เฮาก็บ่ได้อันปลูกเพิ่ม เพราะว่าเฮาน่ะ หญ้ายามทามมันบ่อึดเนาะจ้ะพี่น้อง ปีนี้คาดการณ์ผิดแล้วพี่น้อง ปีนี้หญ้าอึดแฮงจ้ะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งข้าว เบิ่งเกี่ยวหญ้าเกี่ยวให้งัวเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า สวัสดีค่ะ